คันได้กินปลาแล้วอย่าลืมปูปะปอย ลางเทื่อปลาขาดข้องยังสิได้ป่นปู สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวออฟเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิ ผู้เก่าผู้เดิมอีกแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดปูดองน้ำปลาครับ เอาไว้ใส่ส้มตำครับ สูตรโบราณอีสานบ้านเฮาครับ มีขั้นตอนกระบวนการทำแบบใดนั่น มาเบิ่งพร้อมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกในการทำครับ ก็ทำการล้างปูให้สะอาดนะครับ เอาน้ำใส่คูถังกะละมังแล้วเราก็ล้างปู เอาคราบขี้ตมนี่แหละครับ เวลาเราไปก้นปูมาหรือว่าหาปูนามาได้ มันก็สิมีตมมีหยังติดอยู่ครับ เวลาเรามาดองมันก็สิมีกลิ่นนะครับ เฮ็ดให้ปูดองของเรานั้นเน่าครับ บ่สามารถรับประทานได้ เราก็มาล้างทำความสะอาดดีๆซะก่อนครับ เวลาล้างเราก็ระมัดระวังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันสิหนีบมือเด้อ ง่ามมันน่ะหนีบเจ็บแท้ๆเด้อนั่นพี่น้อง ก็ล้างทำความสะอาดดีๆครับ ละน้ำหนึ่งแล้ว คันยังเป็นสีดำอยู่ เป็นสีของขี้ตมอยู่นะครับ ล้างใหม่อีกครับ เอาจักสองน้ำพุ้นล่ะครับ เอาจนสะอาด เอาล้างน้ำหนึ่งเสร็จแล้วครับ เราก็สิมาล้างน้ำที่สองอีกครับ น้ำแรกก็ยังบ่สะอาดดีครับ เดี๋ยวเราล้างน้ำที่สองให้เพื่อแน่ใจครับว่าสะอาด บ่มีขี้ตมนะครับ ปูดองน้ำปลา ปูนาเฮานี่มันหอมอีหลีเด้อพี่น้อง ล้างจักสองน้ำก็ถือว่าสะอาดใช้ได้แล้วครับ อันนี้ก็สิเป็นปูที่เฮาล้างไว้แล้วเสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปเฮาก็สิมาน็อกน้ำแข็งครับ เตรียมน้ำแข็งมาจักถ้วยหนึ่งครับ เทลงไปใส่ปูครับ เป็นหยังคือต้องน็อกน้ำแข็งนะครับ ก็เพื่อว่าเวลาเฮาดองไปแล้ว เนื้อปูก็สิบ่เน่าบ่ยุ่ยนะครับ เนื้อปูก็สิแข็งสิแน่นครับ เฮาต้องน็อกน้ำแข็งก่อนจั่งสิดีครับพี่น้องครับ ปล่อยไว้จักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีปูตัวที่มันบ่ถึงน้ำแข็งก็ยังไต่ได้อยู่ครับ เฮาก็เอามือซาวๆคนๆจักหน่อยครับ เพื่อให้มันน็อกทุกตัวนะครับ ก่อนที่สิไปทำการดองครับ บาดนี้เวลาผ่านไปประมาณ 3 นาทีแล้วครับ ปูที่เฮาได้น็อกน้ำแข็งก็น็อกไปเรียบร้อยเบิดทุกตัวแล้วครับเนี่ย เฮาก็เอามือซาวๆคนๆจักหน่อยครับเนี่ย ให้ทั่วถึงกัน บาดนี้เฮาก็สิไปเฮ็ดในขั้นตอนต่อไปครับ ก็สิพักไว้ซะก่อนนะครับ เมื่อเฮาน็อกปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิมาทำการดองครับ เอาปูที่เฮาได้น็อกน้ำแข็งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ลงไปในขวดโหลครับ เอาเรียงใส่ลงไปให้เต็มโหลเลยครับ ในขั้นตอนนี้เฮาก็ใส่ปูลงไปในขวดโหลเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เฮาก็สิเอากระเทียมนะครับ ทุบพอแหลกครับ ใส่ลงไปครับ ต่อไปก็ตามด้วยผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ ใส่ลงไปเลยครับ ขนาดดองปูก็ยังใส่ผงนัวเด้พี่น้อง ต่อไปก็ใส่น้ำปลาครับ น้ำปลาขวดหนึ่งเบิดเลยครับ ใส่น้ำปลาเพิ่มไปอีกขวดนึงครับ ยังบ่ท่วมโตปูเลยครับ ใส่น้ำปลาให้ท่วมโตปูนะครับ สุดท้ายครับ น้ำกระเทียมดองครับ แล้วก็กระเทียมดองใส่ลงไปเลยครับ ครับ สำหรับขั้นตอนการเฮ็ดปูดองน้ำปลาของเฮาก็ได้เสร็จเรียบร้อยลงไปแล้วนะครับเนาะ เฮาก็สิดองปูของเฮาไว้ประมาณ 3 คืนนะครับ แล้วเฮาก็สิสามารถนำออกมากินได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนครับ ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม มาให้กำลังใจเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ